ครับพี่น้องบ่าวภูไทบ้านแวงมาจาก ทำ ผาผึ้งเลยครับ เมื่อกี้นี่ครับบัดนี้มาฮอดนี่ฮอดป้ายนี่ครับต่อไปเบิ่งถ้ำโพงแล้วบัดนี้ พี่น้อง จักละไกลเฮาเลยนะครับ ครับตอนนี้ตอนไปเทิบเบิ่งถ้ำโพงเด้อพี่น้องเด้อ เอ้านักท่องเที่ยวมันมาหลายจังมัน พบดีลงมาเบิ่งถ้ำผาผึ้งครับโอ้มาราธอน พี่น้องเอ้ย ลงซื้อเด้อครับ ไปเบิ่ง ถ้ำโพงครับบัดนี้ เลาะทำ หน้าผาไปนี่ครับพี่น้อง เลาะหน้าผาไปนี่ครับ หน้าผาทั้งหมดพี่น้อง ก้อนหินใหญ่ทั้งหมด แต่นี่ก้อนหินทั้งหมดพี่น้อง ทางลง โอ้ยังยาวนี่600เมตรพุ่นเด้ครับพี่น้อง ทางลง600เมตรครับ ยังไกลอยู่ อันนี้มาทำโพง โอ้ทางลง จุดขึ้นมา600เมตรครับ อันนี้ทำโพงครับนี่
ไม่เอาเรียนไวเรียน
หิน ครับลักษณะหินอาจจะ เป็นก้อนคือก้อนมันอยู่ว่าเป็นถ้ำลอดลงไปครับ เป็นโพรงครับ ดารา ชมอัน ทำผาเพิ่งหลายได้เนี่ยมา นักศึกษาทั้งหมดบ่นี่แม่นบ่ ร้อยเอ็ดบ่ ก็มาที่
เป็นตัวไหมเป็นตัวนะ
ไม่ต้องเรียนไลน์
เขาก็เก็บละรูปไว้ <laughs> เก็บรูป โอ้ย
ต้องรู้ว่าเป็น กี่เปอร์เซ็นต์แล้วแบบ
อ้าวเขาแบงค์อ่ะ อยู่ไหนวะ
คือแบบไม่รู้
อ๋อ